ไม่มีใครเข้าใจว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเกรงใจอะไรพวกนายพลตำรวจนักหนาหรือว่าเข้าใจผิดต่อสาเหตุของปัญหาตำรวจในเรื่องอะไรอาจจะเป็นไปได้ว่าน่าจะหลงตามคำเท็จเรื่องเงินเดือนน้อยค่าตอบแทนต่ำงบประมาณจำกัดยานพาหนะและสิ่งอุปกรณ์ไม่พอใช้ทำให้ขวัญและกำลังใจของตำรวจผู้น้อยถดถอยหรือไม่ จึงได้ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปกว่า7ปีหลังจากที่ได้ยึดอำนาจโดยที่ยังไม่ได้จัดการปัญหาอะไรหรือว่าดำเนินการปฏิรูปตำรวจและระบบงานสอบสวนอะไรตามเสียงเรียกร้องของประชาชนและตำรวจผู้น้อยอย่างแท้จริงเลยนอกจากเน้นการเพิ่มตำแหน่งหน่วยงานรวมทั้งงบประมาณเพิ่มการจัดซื้อจัดหาวัสดุครุภัณฑ์ยานพาหนะและสิ่งอุปกรณ์โน่นนี่ให้ตามที่ตำรวจผู้ใหญ่ร้องขออย่างไม่หยุดหย่อนแต่ปัญหาประชาชนเดือดร้อนจากการที่พนักงานสอบสวนถูกสั่งไม่ให้รับแจ้งความออกเลขคดีเพื่อที่จะได้ไม่ปรากฏสถิติอาชญากรรมและต้องดำเนินการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานส่งให้อัยการตรวจสอบควบคุมตามกฎหมายก็ยังเกิดขึ้นมากมายในแทบทุกสถานีที่มีการพัฒนาให้สวยงามและทันสมัยในทางกายภาพทั่วประเทศ การทุจริตฉ้อฉลรับสวยสินบนของตำรวจผู้ใหญ่จากแหล่งอบายมุขผิดกฎหมายไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงเริงรมย์บ่อนการพนันตู้ม้าและผู้ประกอบธุรกิจรถบรรทุกสารพัดก็ยังกระทำกันเป็นปกติ โดยที่ตำรวจสารพัดหน่วยซึ่งรัฐและประชาชนได้ใช้งบประมาณจำนวนมากจัดตั้งขึ้นมากมายและออกกฎหมายให้มีอำนาจจับกุมและสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานหาผู้กระทำผิดรวมทั้งขบวนการผู้อยู่เบื้องหลังที่ถือเป็นองค์กรอาชญากรรมไม่ได้ทำหน้าที่ของตนแต่อย่างใด ประชาชนต้องร้องเรียนให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอหรือชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนำกำลังอส.ไปตรวจตราจับกุมแทนตลอดมากว่า7ปี เหตุการณ์ผู้กองปูเข็มหรือร้อยเอกทรงกรดชื่นชูผลนายทหารนอกราชการได้รับการร้องเรียนจากประชาชนและอาสาไปแก้ปัญหาตู้ม้าและตู้สล็อตซึ่งตั้งอยู่ในสถานีขนส่งรถโดยสารอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากที่ได้ไลฟ์สดและแจ้งให้ตำรวจมาจับยกตู้สล็อตไปแล้วตนเองกลับถูกกลุ่มทรชนนับ10คนดักรุมกระทืบทำร้ายจนปางตาย นอกจากการส่งกระเช้าผลไม้ไปเยี่ยมผู้กองปูเข็มที่นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลแล้วก็ยังไม่ได้ยินนายกรัฐมนตรีพูดว่าผู้บังคับการตำรวจจังหวัดผู้บัญชาการตำรวจภาคผู้ช่วยผบ.ตร.รองผบ.ตร.ซึ่งมีอยู่มากมายแม้กระทั่งผบ.ตร.หายไปไหน ทำไมจึงไม่ได้ตรวจสอบหรือควบคุมให้แต่ละหน่วยจับกุมปราบปรามการทำหน้าที่ของตนปัญหาเครื่องจักรการพนันตู้ม้าตู้สล็อตดูดเงินเด็กเยาวชนและคนยากจนหาเช้ากินค่ำมาอย่างยาวนานทั่วประเทศในช่วงเวลาที่ผ่านมากว่า10ปีนี้ประชาชนและตำรวจส่วนใหญ่ก็รู้ดีว่ามีใครเป็นเจ้าของรวมทั้งนายพลตำรวจกลุ่มใดอยู่เบื้องหลังการจัดการกับปัญหาเช่นนี้อันที่จริงถือเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของนายกรัฐมนตรีในฐานะที่เป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตรงและในการแก้ปัญหาก็ไม่จำเป็นต้องออกกฎหมายหรือรอให้มีการปฏิรูปตำรวจอะไรท่านสามารถพูดออกสื่อหรือเขียนหนังสือสั่งการ 2-3 บรรทัดได้ง่ายๆเพื่อจะทำให้สิ่งที่ผิดกฎหมายเหล่านี้หายไปในเวลาเพียงชั่วข้ามคืนเท่านั้น สำหรับความคืบหน้าในการปฏิรูปตำรวจตามสัญญาเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาครม.ได้ให้ความเห็นชอบร่างพรบตำรวจตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอแทนฉบับของคณะกรรมการชุดมีชัยฤชุพันธ์ร่างขึ้นตามคำสั่งนายกรัฐมนตรีที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ซึ่งในร่างฉบับนายมีชัยแม้จะไม่ถือว่าเป็นการปฏิรูปตำรวจอะไรที่แท้จริงเนื่องจากยังไม่ปรากฏโครงสร้างสำคัญเรื่องตำรวจจังหวัดตำรวจต้องอยู่ภายใต้การตรวจสอบควบคุมของผู้ว่าราชการจังหวัดโดยผ่านทางคณะกรรมการตำรวจจังหวัดตามหลักสากลและสอดคล้องกับเสียงเรียกร้องของประชาชนและตำรวจผู้น้อยส่วนใหญ่ที่ต้องการให้สายบังคับบัญชาตำรวจสั้นลงโดยจบที่จังหวัดเท่านั้น แต่การปฏิรูปเพียงแค่ตามร่างของนายมีชัยสุดท้ายก็ยังไม่สามารถผ่านไปถึงสภาได้ ร่างที่ตำรวจผู้ใหญ่เสนอดังกล่าวจึงถือว่าไม่มีที่มาที่ไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 260 ที่ให้การปฏิรูปตำรวจและกระบวนการยุติธรรมต้องดำเนินการโดยคณะกรรมการซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งโดยจำกัดสัดส่วนของผู้เป็นตำรวจไว้เพื่อไม่ให้มีบทบาทในการครอบงำทิศทางการปฏิรูปเช่นที่ผ่านมา และสาระสำคัญตามร่างฉบับมีชัยได้ถูกตำรวจผู้ใหญ่แก้ไขและตัดออกไปหลายประเด็นเช่นองค์ประกอบของคณะกรรมการตำรวจแห่งชาติตามร่างฉบับมีชัยในมาตรา 15 ให้ยุบกตช.และกตร.รวมเข้าด้วยกันมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานโดยผบตร.และรองผบตร.ฝ่ายป้องกันสอบสวนบริหารและจเรตำรวจแห่งชาติอัยการสูงสุดปลัดกระทรวงมหาดไทยปลัดกระทรวงยุติธรรมเลขาธิการสำนักงานศาลยุติธรรมอดีตตำรวจระดับผู้บัญชาการขึ้นไป 5 คนและบุคคลภายนอก 3 คนที่ผ่านการเลือกตั้งจากข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรขึ้นไปทุกคนร่วมเป็นกรรมการกลับถูกแก้ไขในมาตรา 14 ให้ผบตร.เป็นรองประธานและรองผบตร.ทุกคนจเรตำรวจแห่งชาติเป็นกรรมการซ้ำยังลดสัดส่วนของอดีตตำรวจระดับผู้บัญชาการขึ้นไปที่มาจากการเลือกตั้งของตำรวจเหลือเพียง 3 คน การกำหนดให้ผบตร.เป็นรองประธานกตร.แทนที่จะเป็นอัยการสูงสุดหรือปลัดกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีฐานะเป็นเพียงกรรมการนั้นถือเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามแบบธรรมเนียมราชการที่ถือว่าทั้งสองตำแหน่งมีสถานะสูงกว่าผบตร.โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาถึงฐานะความเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนตามปวิอาญารวมทั้งอำนาจในการสั่งคดีที่ผบตร.ต้องเสนอสำนวนการสอบสวนที่มีความเห็นแย้งพนักงานอัยการให้อัยการสูงสุดชี้ขาด นอกจากนั้นสิทธิในการเลือกตั้งกตร.ผู้ทรงคุณวุฒิ 8 คนที่กำหนดให้ตำรวจชั้นสัญญาบัตรขึ้นไปทุกคนมีสิทธิ์เลือกซึ่งนับเป็นนิมิตหมายที่ดีในการให้มีส่วนร่วมของตำรวจส่วนใหญ่ก็กลับถูกแก้ไขให้เป็นตำรวจระดับรองผู้กำกับการขึ้นไปเป็นการตัดสิทธิ์ของตำรวจชั้นสัญญาบัตรระดับรองสารวัตรถึงสารวัตรทั่วประเทศซึ่งมีจำนวนรวมกว่า 50,000 คนอย่างไม่มีเหตุผลและไม่สามารถสะท้อนความต้องการของตำรวจที่ส่วนใหญ่ได้อย่างแท้จริงเท่าร่างเดิม ที่สำคัญองค์ประกอบของกตร.ที่มีสัดส่วนของตำรวจผู้ใหญ่ทั้งในและนอกราชการถึง 9 คนจาก 18 คนดังกล่าวโดยเฉพาะรองผบ.ตร.ทุกคนซึ่งมีฐานะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผบ.ตร.โดยตรงจะส่งผลทำให้การออกกฎและระเบียบต่างๆเกี่ยวกับการปฏิรูปตำรวจหลายเรื่องที่ถูกร่างฉบับแปลงสารดังกล่าวกำหนดให้กระทำโดยมติกตร.เช่นให้ตำรวจบางหน่วยไม่มียศการโอนตำรวจเฉพาะทางกว่า 10 หน่วยเช่นงานตรวจคนเข้าเมืองตำรวจทางหลวงตำรวจน้ำตำรวจคุ้มครองผู้บริโภคไปให้กระทรวงทบวงกรมที่รับผิดชอบและอื่นๆอีกหลายเรื่องเป็นไปได้ยากและเรื่องสำคัญคือการแยกงานสอบสวนให้มีสายบังคับบัญชาและการสั่งคดีต่างหากจากงานตำรวจป้องกันการแทรกแซงจากผู้บังคับบัญชาฝ่ายตำรวจเนื่องจากสามารถกลั่นแกล้งแต่งตั้งโยกย้ายพนักงานสอบสวนที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งที่มิชอบด้วยกฎหมายได้ง่ายเช่นที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบัน การถูกตัดออกไปพร้อมกับระบบประเมินผลการปฏิบัติงานของตำรวจแต่ละคนโดยภาคประชาชนซึ่งจะส่งผลทำให้ต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตและตอบสนองความต้องการของท้องถิ่นมากขึ้นนายกรัฐมนตรีจึงควรใช้ความกล้าหาญและเด็ดขาดในการปฏิรูปตำรวจโดยนำร่างพรบตำรวจแห่งชาติฉบับคณะกรรมการชุดนายมีชัยฤชุพันธ์ซึ่งผ่านการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนมาแล้วมากมายแม้กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองเสนอต่อสภาเพื่อตราเป็นกฎหมายบังคับใช้โดยเร็วแทนฉบับปฏิลวงถ่วงเวลาซึ่งไม่มีที่มาที่ไปตามกฎหมายและไม่ได้เป็นการปฏิรูปตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้แท้จริงแต่อย่างใด บทความโดยพันตำรวจเอกวิรุธ สิริสวัสดิ์บุตรสืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580